เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครแต่ทำไมเขาทำให้เราหายป่วยได้ เชื่อพระเจ้าใหม่ๆเขาจะจับไปส่งโรงพยาบาลศรีธัญญานะ ทุกอย่างชีวิตต้องขอบคุณพระเจ้า ถ้าเรามีใจพระเจ้าต้องมีทางให้เรา ชื่อสุมนทาค่ะ สุมนทานี่เชื่อพระเจ้ามาปีนี้เป็นปีที่สิบเก้าแล้วค่ะ ทำไมถึงต้อง เปลี่ยนจากทางเก่ามาทางใหม่ ป่วยแล้วก็มีคนหลายคนมาบอกให้สวดมนต์บางคนแต่มีคนหนึ่ง ที่มาแนะนำว่า ลองขอพระเยซูสิ วันหนึ่งกลางคืนนอนอยู่โรงพยาบาลก็ป้าก็เลยหันมานึกนึกถึงชื่อเยซู ซึ่งตอนนั้นนะยังไม่รู้ว่าเยซูนะเป็นใครมาจากไหนเป็นพระเจ้าหรือเป็นพระไหนก็ไม่รู้ละพอคิดขึ้นมาครั้งแรกก็ทำให้ ร่างกายเราดีขึ้นตอบสนองกับยาที่หมอเขามาใช้กับเราเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครแต่ทำไม เขาทำให้เราหายป่วยได้ป้าก็เลยหันมาทางนี้แล้วก็รับใช้พระเจ้าอยู่ที่บางบัวทองเนี่ย เมื่อก่อนป้าสุเป็นคนแค้นแล้วก็สาปแช่งคนนะจากที่เราเป็นคนขี้โมโหไม่ยอมใคร ใครมาแตะนิดนึงไม่ได้เลยมันลบเหลี่ยมเราเราก็หนึ่งในตองอูเหมือนกันเรื่องเราจะยอมอะไรเงี้ย คือพูดง่ายๆว่าเป็นผู้หญิงปากจัดนะ ใครมาปุ๊บต้องสวนเลยแล้วพระเจ้าก็เปลี่ยนป้าให้เป็นคนใจเย็น ไม่ใจร้อนใครเขาว่าอะไรเรามาแม้ว่าเราจะตั้งใจทำดี แต่ก็ยังมีคนเข้าใจผิดว่าเราป้าไม่โต้ตอบ ป้าใช้นิ่งแล้วก็บอกกับพระองค์ การที่เรารับใช้พระเจ้าโดยที่เราไม่หวังอะไรเนี่ย พระพรมามากมาย เราต้องทำตัวให้เป็นภาชนะที่ใช้ได้ของพระองค์แล้วเราก็ รับใช้โดยไม่ต้องหวังผลตอบแทน แต่พระองค์บำเหน็จแค่บนโลกนี้นะ ยังมากกว่าที่ ที่ป้าเคยได้รับมาเราต้อง เชื่อแล้วก็วางใจพระเจ้า แล้วเราก็ต้องประพฤติตามด้วยเหมือนอยู่ในยากอบบทที่สองบอกว่าถ้าความเชื่อจะเกิดได้ก็ต้องประพฤติตามด้วย ถ้าเราติดตามพระองค์แล้ว พระองค์จะไม่ทอดทิ้งเรา เพราะว่าถ้าเรามีใจพระเจ้าต้องมีทางให้เรา ตั้งแต่ป้ารู้จักพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าให้ตั้งแต่ป้าหายป่วยอ่ะป้าซาบซึ้งมากๆเลยอ่ะจากที่ป่วยอ่ะทุกอย่างชีวิตต้องขอบคุณพระเจ้า ลืมตามาก็ขอบคุณพระเจ้า มากเลยแต่ในใจป้านะมีอยู่ข้อหนึ่งที่ป้าไม่ลืมเลยพระคัมภีร์ข้อนี้ อยู่ในกาลาเทียบทที่หกข้อเก้า บอกว่าอะไรรู้ไหมบอกว่า อย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี หากเราไม่ท้อใจแล้วเราจะเกี่ยวเก็บในเวลาอันสมควร อันนี้แหละค่ะเป็นชีวิตของป้าทุกวันนี้ก็ มีความสุขดี รอบข้างก็มีแต่คนรัก แล้วก็พร้อมที่จะร่วมรับใช้กับศิษยาภิบาลทุกท่านป้ามาไม่ไม่ผิดทางป้ามาถูกทางแล้วป้าต้องรับใช้จน จนวินาทีสุดท้ายก่อนที่จะ กลายเป็นดิน